สบายดีมึงเนี่มันเนี้อว่าข่อยได้ยังได้บาร์บีคิวมันเนี่ยมึงเนี่ยมันอีโคอเป็นอเมริกันเนอะมันเนี่ยกินบาร์บีคิวอันแอ้วเป็นยังไงครัอันซีดำแต่อันบาร์บีคิวซอสเตอร์พี่น้องมึงเนี่อยู่ในกะมีอ้าวฮอดแล้วกะมีข้าวโพดข้าวโพดนี่คนนะของเจ้าของแล้วก็มีมันฝรั่งบดแล้วก็มีอ่าบรอกโคลีน้องบรอกโคลี บรอกลีหนึ่งต้มเคยยังไงกับกระปุกบหอืมแซ่บป้ะมาเริ่มพริกยิ่มันยิงเข่ามันก็แค็มใช่ะอืม,อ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 ม อ้าวพึ่งเลิกงานมาพึ่งอานนกินบาร์บีคิดดึงไซมเมื่อได้พี่นอง

มาลงมือต่ออ,อ,อ้าวอ้าวข้าวโพดยังหวานเนา ับเอามาจากอันสั่งมาจากร้านอ่ะอืมเมื่อนหรมันลนออกจากกระดูกเลยพี่นอ้ <c oughs> องมาคำใหญ่ เขาพ่อกะวันบ้านได้พีหน่องเพราะว่าคอยไปคอยไปเอาตอนมันกำลังพ่ดอดีไม่ยังบดแด่แก่บัเน,นี่นะ ต้มยำต้มยำอืมอันนี้กระคับน่อยๆเนอะ บล็อกเลยครับเสียงดังในแจ็กหน่อยเรพีปนองลูกอันลูกไส้กับมูลเลนอยู่หน้าบ้าน แซ่บไร้หูเขาอันนี้ก็แซ่บเวอร์เซนต์ตันตกวางน,นี่ล่นออกจากกระดูกเลย ข้ามนึงกินเพื่อเดียวปันว่าอยากพร้อม ทางบ้านก็จะเอาไฟคริสต์มาสขึ้นนะง่้มแลว,น,แลวนีง บ๊ทกับบ๊ทุกอย่างเนาะแมสพรเชโดกย่งอยู่แล้วข้าวโพดก็ย่งอันนี้เลื้อนิดเดียวนึงอิ่มคักไหมไปแล้วก็สิไปกับฝากกดติดตามได้พี่น้องแต่พอได้แหวเข้ามาก,กับขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามเนาะขอบคุณทุกทุกกำลังใจทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาเนาะแล้ววันถ้าพออินคลิปหน้ามานันนี่ไปแล้วบาย